สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง IceStory นะครับผม ซึ่งวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Torchlight Infinity นะครับผม ซึ่งเป็นเกมใหม่ แล้วเป็นเกมที่คล้ายๆ Bio นะครับสำหรับใครที่เคยเล่นหรือใครที่เคยเห็นผ่านๆตานะครับ มันจะเป็นแนวๆเดียวกันนะครับ โอเค เกมนี้ผมก็ยังไม่เคยเล่นนะ เดี๋ยววันนี้เราจะไปลองพร้อมกันเลยนะครับอ่าส่วนในตัวเกมนี้ก็จะมีอยู่ ห้า อาชีพนะครับผม ก็จะมีนักดาบครับ อันนี้เป็นปืนนะฮะ ปืนคู่ ดาบใหญ่ปืนคู่ฮะ แล้วก็ตัวที่สามก็จะเป็นมือน้ำแข็งนะครับคล้ายๆเป็นแบบสายน้ำแข็งหรือเปล่า เป็นธาตุเหรอครับ ไอไฟ อ๋อ เป็นน้ำแข็งกับไฟนะครับ ส่วนตัวที่สี่ก็จะเป็นคล้ายๆวูคองนะ <laughs> เป็นกระบองครับ ตัวที่สี่จะเป็นกระบองนะครับ ตัวที่ห้าก็จะเป็นอ่าหุ่นยนต์ น่าจะหุ่นยนต์ครับ ผมว่าตัวที่สามน่าจะออกเป็นสายเวทมากกว่านะครับผม อ๋อ มีเลือก มีเลือกด้วย ตัวนี้ไม่มีอะว่าผมเล่นปืนดีกว่าครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเล่นปืนกันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราก็ตั้งชื่อเป็นที่เรียบร้อยแล้วกำลังเข้ามาในเกมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นโหมดฝึกสอนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปฝึกสอนพร้อมกันเลยนะครับ การบังคับเดิน อ่า ถ้าสมมติเราเล่นในคอมนะครับ อาจจะเป็นใช้เมาส์ในการคลิกนะครับผม เกมนี้ก็จะมีทั้งมือถือ พี ซี นะครับผม ก็เดี๋ยววันที่สิบหกกันยาน่าจะเปิดให้เล่นจริงครับ อ่า ตอนนี้ฝึกสอนผมมันให้ผมเดินไปตรงนี้เนาะ โอเค เหมือนแบบให้ให้เมาส์เรา ก็คือคลิกขวานะครับในการยิงนะ ส่วนคลิกซ้ายก็จะเป็นในการ อ่า บังคับทิศทางนะครับ อันนี้ skill ปึ๊บ โอเค ปืนไฟครับ แต่เท่าที่ผมเห็นผ่านๆมาก็คือแบบ skill เยอะมากครับ ถึงตัวละครจะน้อยแต่ skill อย่างเยอะฮะ อันนี้ผมก็ใส่มา เมื่อกี้ยิงเป็นนัดเดียว เอ้ย ใช่ใช่ยิงเป็นนัดเดียว ตอนนี้ยิงแบบกระจายครับ เป็นสามแฉกครับ น่าจะเป็น skill ครับ หรือไม่ก็ passive นะ เพราะว่าตอนแรกมันยังยิงเป็นนัดเดียวใช่ไหม โอเค เราก็เดินตามทางไปก่อนครับ ใครที่ชอบเกมแนวนี้ผมว่าน่าจะถูกใจครับ แต่จะบอกไว้ก่อนเลยครับ อ่า เกมนี้มันไม่น่าจะมี auto ครับ จะเป็นการบังคับมืออย่างเดียวเลยหรือเปล่าครับอันนี้ หรือว่ามันจะปลดล็อกให้เราตอนเวลสูงๆอะ สำหรับใครที่ชอบสาย auto ก็ ทำใจนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ จะเน้นบังคับ มืออย่างเดียวครับ แต่มันก็ดีนะครับผม เพราะปกติเราเจอแต่เกมแบบ auto ฮะ เราเราอุ้ยอุ้ย โอ้โห ตายปึ๊บ เราให้เราทำ อ๋อ อุ้ย ทำไมเรายิงสี่แฉกได้แล้วตอนเนี้ย ตอนนี้คือเราต้องไปทางไหนครับ อ๋อ ทางนี้ เดี๋ยวผมต้องไปศึกษา skill ก่อนนะ ผมว่าถ้าเล่นในมือถือน่าจะบังคับแบบหลบอะไรง่ายอยู่นิดนึงนะ skill คล้ายๆเป็น buff เลยนะเออ skill skill ตัวนี้ อันนี้ก็เจอบอส แต่ผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบเป็น map ไปเลยหรือเปล่า หรือว่าจะเป็น dungeon อะไรประมาณนี้ครับ อันนี้เรา เจอบอส อุ้ย เดี๋ยวเราลองกด buff ครับ ปึ๊บ เฮ้ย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 ใจเย็น ผมว่าถ้ายิงแบบชิดตัวน่าจะแรงกว่าไหมครับ เพราะว่ามันเป็นแบบยิงกระจายใช่ไหม ถ้ายิงประชิดตัวมันก็จะแบบกระสุนมันจะโดนทุกนัดอะครับ โอ้ย มีชิ่งด้วย ทุกคนดูครับ คือเมื่อกี้ผมยิงโดนตัวหนึ่งอะแล้วมันก็ชิ่งไปโดนตัวอื่นนะกระสุนอะอ๋อ เราได้บัฟแน่เลยอะอันนี้คือเทพเหรอครับ ผมว่าภาพมันก็สวยนะ มันจะออกแบบแบบการ์ตูนการ์ตูนนิดนึงฮะ อุ้ยขาวมากเลย <laughs> แหมเห็นสาวไม่ได้แล้วใจง่ายอะเขาชวนไปไหนก็ไปอะ เมื่อกี้เราอยู่ในโหมดทดสอบนะ โอเค ตอนนี้เราก็ออกมาละปึ๊บ คุย quest โอเค เดี๋ยวเราเรากดตรง quest นะ มันก็จะเปิด อ่า มันก็จะทำเครื่องหมายให้เราเดินตามไปครับ mark จุดเนาะ อันนี้ก็น่าจะเป็นกระเป๋านะครับ อันนี้เป็นพวก status ของเรานะครับผม โอเค ผมอยากรู้ว่าภาษาตอนนี้ก็มีไทยแล้วนะครับ โอเค มีไทย เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นไทยอะโอเค ตอนนี้ภาษาเราเป็นภาษาไทยแล้วนะครับผม ภาษาพูดมีอังกฤษกับแค่จีนนะ ตั้งค่าอื่นๆ อ่าแสดง damage เปิดนะฮะ frame rate ปรับได้ที่ หกสิบ นะครับผม หน้าต่างก็ได้ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ นะสำหรับอันนี้สำหรับ PC นะครับ โอเค ปรับแต่งสุดขีด สูงสูง อันนี้คือผมปรับสูงหมดเลยนะครับ เลเวลสองอะอ๋อ เราต้องไปอีกทางนะครับ ก็ว่า ทำไมไม่ไปสักที อ๋อ นี่เรา อ๋อ ไม่ใช่ เอ็น พี ซี ผมคิดว่าเจอผู้เล่น อ๋อ นี่ก็คือ skill นะครับ บรรจุกระสุน <coughs> skill skill ตอนนี้เรามีอยู่สาม skill นะ ก็ยังมีเป้ skill พรสวรรค์คุณสมบัติสัญญาแฟชั่นร้านค้าของขวัญโอ้แบบมีเยอะมาก มี rank ฮีโร่ด้วยฮะ อันนี้ตอนนี้ผมเล่นอยู่ช่วงทดสอบ closed beta นะครับ โอเค เดี๋ยวเราทำภารกิจไปก่อนนะครับผม ping ก็ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบ นะครับ ผมเล่นเซิร์ฟเอเชียนะสำหรับใครที่อยากลองเล่นนะครับ เดี๋ยวผมเอาลิงก์ทิ้งไว้ใต้โพสต์นะครับผม ก็ลองโหลดมาเล่นดูนะฮะ ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับผม iOS รู้สึกว่าต้องโหลด TestFlight มั้งครับ อันนี้ให้เราใส่รองเท้าเนาะ อุปกรณ์ โอเค ปึ๊บ ข้ามไปเลย ใน PC น่าจะบังคับแบบ ดับเบิลยู อี เอส ดี ได้นะ แต่ว่ามันมีให้ปรับ อ๋อ skill W รู้สึกจะเป็นการพุ่งอะโอเค เอ๊ะผมว่ามันก็ยิงสนุกดีนะ แบบสู้กับเอเลี่ยนนะ สไลด์ไปด้านหน้าครับ skill ใหม่เรา เหมือนแบบเราท่องอยู่ในอวกาศนะครับ ตามดาวต่างๆ แล้วเจอเอเลี่ยนนะเปิบเปิบป้องกันที่ตั้ง อ๋อเขาให้เราป้องกันฐาน บอสมา ปึ้ม เรียบร้อยฮะ ยิงเพลิน บางทีก็ยิงเพลินนะครับ โอ้โหโคตรแรงครับ เฮ้ย เรา drop ได้ปืนเหรอ อันนี้น่าจะธาตุมืดแน่เลยอะอ้าว ไปไหนละ ยิงไปครับ ปึ๊บปึ๊บ โอ้ยโดนดูด เอ๊ะ แบบล็อกหลบเอาอะผมว่าถ้าด่านสูงๆนี่คือแบบน่าจะโดน damage แรงนะครับแต่ว่าแต่ skill ก็น่าจะให้เราแบบได้เล่นหลากหลายกว่านี้นะ ทำไมเป็นไม่มีเสียงพูดเลยนะ เขาไม่พูดกันเหรอแบบอยู่ในอวกาศอะ อันนี้ก็คือสอนเราให้แบบอ๋ออัพพรสวรรค์นะครับความเร็วคุณคุณสมบัติมันคล้ายๆ passive ปะทุกคนเทเทพีแห่งการล่าคุณสมบัติความเร็วสายฟ้า อืม ใช่ใช่น่าจะเป็น passive ครับ เราเลือกได้ด้วยนะครับเออมันคล้ายๆแบบเป็นเทพที่เรานับถือปะเทพที่เราแบบ เราอยากนับถืออะไรประมาณเนี้ยงั้นผมเอาไอ้นี่แล้วกันนะสายฟ้าปึ๊บอันนี้เป็น damage นะครับ damage ฟ้าผ่าเนาะงั้นผมเอา damage ก่อนแล้วกันเนาะ นี่ก็เน้น damage ความสามารถขนาดกลางเลเวลถัดไปอะคะแนนพรสวรรค์ไม่เพียงพอ น่าจะต้อง up level แล้วก็มาเก็บเรื่อยๆว่าแต่มันเก็บ item ยังไงอะ กดคลิกแล้วก็ไม่เก็บครับผมกดคลิก item แล้วก็ไม่เก็บมันเก็บยังไงวะปึ๊บเดี๋ยวเราดูเป้ก่อนนะว่า item เข้าหรือเปล่า ดาเมาดาเมานี่คือ damage หรออยู่รอดลบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ๋อมีหน้าไม้ด้วยครับก็คือโหผมว่ามันมีหลายสายมากเลยนะ โอเคตอนนี้เราเริ่มแรงแล้วครับเพราะว่าเราได้ passive damage มาเมื่อกี้เนาะโอ้ใจเย็น ดีนะปืนแบบมี skill ให้หลบด้วยโอเคเริ่มมีเสียงพูดแล้วครับเขาเริ่มพูดได้แล้วครับปึ๊บผมอยากรู้ว่ามันเก็บของยังไง หรือว่าเดี๋ยวมันเก็บให้เองครับตอนนี้เหมือนยังอยู่ในแบบโหมดแนะนำอ่ะเริ่มต้นนะครับ น่าจะเป็นแบบเป็นด่านเป็นด่านไหมปาบปาบอุ้ยเจ็บผมไม่หลบเลยเนี่ยก็คือยิงอย่างเดียวเลือดมันจะเด้งให้เองไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวตาย ปึ๊บสวย ดูแป๊บนะครับเอาไม่มีอ่านหรอผมว่าระบบเขามีเยอะนะฮะเริ่มยิงติดแข็งแล้วครับ อุ้ย level up ดีนะ level up ทุกคน เลือดเราเต็มเลยอะเปลวไฟเหรอ ปึ๊บปึ๊บยิงไว้ครับเฮ้ยวัยรุ่น โอเค ปึ๊บเราหลบ ตอนนี้บอสยังไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะผมว่านะ อันนี้คือ อ๋อก็คือแบบคำแจ้งเตือนครับว่า ตอนนี้ มีไอ้นี่มา อ่าตอนนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างครับ อะไรที่เรายังไม่ได้ ทำอะไรแบบนี้มันจะแจ้งเตือนตรงนี้เนาะ ตอนนี้มันยังไม่ค่อยเจอคนนะครับเดี๋ยวผม อัพพรสวรรค์ใหม่ก่อนอันนี้ก็เป็นคู่มือเนาะ rank ฮีโร่ rank ฮีโร่อ๋อก็คือแบบ ฮีโร่ยอดนิยม น่าจะฮีโร่ที่แบบคนนิยมใช้หรือเปล่าครับ อืม สามารถเป็นตัวนี้เนาะ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดาบคู่เหรอครับดูพรสวรรค์น่ะ อ๋อเราก็สามารถดูได้นะเผื่อเราแบบอัพ skill ไม่เป็นเนาะ อันนี้ไม่ ไม่ค่อยเห็นคนเล่นเลยอันนี้เป็นค้อน skill อืม น่าจะเป็นเวท ไม่มีปืนเลย ผมว่ามัน น่า
There are no eternal
จะเลือกอาวุธได้ครับ
Be everlasting.
ตอนนี้พรสวรรค์เราอัพได้อีกหนึ่งขั้นนะ พี ดี และไล่เวท เอา damage ก่อนแล้วกันนะครับ กระสุนน้ำแข็ง อุ๊ย ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวผมต้องเอา เอส พี ดี แล้วก็ Attack แล้วก็ไล่เวทครับ เพื่อที่เราจะได้ skill ไวแล้วก็ยิงไวนะ ยิงแรงอย่างเดียวไม่พอครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้ ยิงมันนะ ปึ๊บ เอายิงไม่โดน <laughs> อ๋อ เรามีเลือดแล้ว สแนปหลบมาก่อนนะ อ๋อ มันเป็นคล้ายๆฟื้นฟูชีวิต น่าจะเป็นคล้ายๆยาครับ ฟื้นฟูเลือดเนาะ ผมก็คิดว่ามันเป็นไอ้บัฟยิงกระสุนหลายๆแฉก แต่สนุกอยู่นะ พัฒนาการน้ำ ใต้ฟ้าผ่า ปึ๊บ ปึ๊บ ถ้าผมอัพเวลก็น่าจะเอาไปอัพ skill attack กับยิงไวได้เนาะ แล้วอันนี้ผมต้องว่ายข้ามยังไง ปึ๊บ เรียบร้อย อัพเลยครับ เอ้ย อย่าเพิ่ง มันมีคนมา นี่อ่ะ อ่า เรียบร้อยอะ อัพได้สามขั้นเนาะ ข้างบนเหมือนจะแบบยิงไววิ่งไวครับ เน้น damage เลย ข้างล่างน่าจะรู้สึกเป็นแบบสายฟ้าหรือเปล่าครับ อืม เราได้ skill มาแล้ว ฟ้าผ่า อ๋อ มีน้ำกับฟ้า อันนี้เราสามารถซื้อได้มั้งครับ skill เราซื้อได้เลยหรือเปล่าหรือว่าเราต้องรอ แต่จริงๆเรามี skill แบบฟรีอยู่แล้วนะ อ่า เอาฟ้าผ่าแล้วกันนะครับ ปึ้ม ปึ้ม โอเค เดี๋ยวตีพวกนี้ก่อน ผมรู้สึกว่ามันข้ามน้ำไม่ได้ครับ ผมก็ยังหาวิธีเก็บ อ๋อ ได้แล้วข้ามได้แล้ว เราเพิ่มเลือดก่อน ปึ๊บ ปึ๊บ ของมันเก็บ auto ให้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะ เดี๋ยวฮิวสักครู่ครับ อุ้ยมอนเยอะมาก ตอนมอนเยอะๆผมว่าน่าจะนัว ปึ๊บ อ้าว หมดยัง หมดยัง โอเค เรามาถึงตรงนี้ อ้าว สายฟ้า อ๋อ มันเป็นคล้ายแบบ เป็นวงสายฟ้าครับ แล้วว่าถ้า ถ้าใครอยู่ในวงอ่ะ มันก็จะทำ damage เรื่อยๆนะ จนกว่าจะหมดเวลาครับ อันนี้เราสามารถเลือกได้ support skill ฟื้นฟู ฟื้นฟู เอฟเฟกต์ ลบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของซื้อ skill จะไม่ถูกถอดถอน อืม เอาอันนี้แล้วกันนะ อ๋อ โอ้โห ทุกคนแบบ มันมีเยอะกว่านั้นนะ ก็คือแบบ skill ที่เราเลือกซื้อก็มีแล้วใช่ไหม ประเด็นคือมันมี passive ของ skill อีกทีด้วยนะครับ ดูดิ เปลี่ยนเป็นอะไรอ่ะ มันเปลี่ยนไม่ได้ฮะ อัพ อัพได้ อ๋อ สวยเลยฮะ โอ้โห แบบ มีอะไรให้ทำแบบเยอะมาก เนี่ย หลักๆแล้วก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนก็มีแผนที่โลกก็จะเป็นแบบคล้ายๆเป็นด่าน อ๋อ แบบนี้เหรอ เป็นบทเป็นบทไปให้เราตะลุยนะครับผม ก็เดี๋ยวไม่แน่อาจจะมี พี วี พี หรือเปล่าครับ แต่ผมยังงงมันการเก็บของมันเก็บยังไงครับ คือผม drop ของได้เยอะนะ แต่ของมันอยู่ที่ไหนฮะ อันนี้ก็เป็นเติมเงินนะครับ แพ็คแนะนำก็ อันนี้ก็คล้ายๆ season pass หรือเปล่าครับ สามสิบวันนะ ร้านค้าฮีโร่ อ๋อมีฮีโร่ขายด้วยนะครับ อันนี้ก็ของในเกมต่างๆมากมายเนาะ แฟชั่น เฮ้ยร่างนี้เท่อะ นักล่ามังกรเปลวไฟ เฮ้ยเท่เท่ เอฟเฟกต์ skill ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว skin อาวุธ อ๋อนี่พวก skin อาวุธฮะโอ้ยมีของแต่งด้านหลังด้วยโอ้ยปีก โอ้โห แม้แต่ท่าเดินก็ยังมีเอฟเฟกต์รอยเท้านะ อันนี้อะไรอะออร่าโอ้ยของตกแต่งเยอะเหมือนกันนะ เอฟเฟกต์ teleport อ๋อ ปลอมตัว ปลอมตัวได้ด้วย ก็คล้ายๆแบบโปรไฟล์แน่เลยฮะ แล้วก็มีอะไรอีกหรือเปล่า
All evil and impurity.
กิจกรรมตอนนี้ก็ใช้ฮีโร่ทำภารกิจ ว่าน่าจะแบบเล่นต่อไปเรื่อยฮะ พยายามปลดล็อกทำภารกิจอะไรอ่ะ ก็เหมือนเกมทั่วไปครับ ก็คือเคลียร์ทีละบททีละบทมันก็ค่อยๆปลดล็อกแจกของรางวัลประมาณนี้เนาะ รู้สึกว่ามันมีสัตว์เลี้ยงด้วยครับ แต่ผมน่าจะยังไม่ได้ปลดนะครับผม โอเคครับทุกคนก็สำหรับเกมนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ถ้าหากชอบก็ลองโหลดมาเล่นดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย